สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับผม ก็ จะมาอัปเดตงานในสวนนะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปลง น่าจะ เป็นเดือนเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ตอนนี้ก็ มาอัปเดตให้ชมดีกว่านะครับว่าระหว่างที่ห่างหายไปเนี่ยไปทำอะไรมาบ้างนะครับ ผมวันนี้วันที่สิบนะครับเดือนแปด สองห้าหกแปดนะครับ หลายเดือนเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม ก็ในจุดแรกนะครับ ผมก็ปลูกกล้วยนะครับ เป็นกล้วยฟลอริดานะครับ ที่เห็นเนี่ยเป็นกล้วยด่างนะครับฟลอริดานะครับ แล้วก็มีปลูกผักบ้างนะครับ ผักเคลนะครับ นี้อันนี้เป็นปูเล่นะครับ แต่ผมงงเหมือนกันว่ามันเป็นปูเล่หรือกระหล่ำกันแน่นะครับ เพราะว่า ตอนเมล็ดมันเป็นปูเล่ แต่ทำไมโตมาแล้วมันห่อๆเหมือนกระหล่ำนะครับ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ แล้วก็โซนนี้ก็เป็นโซนไม้ประดับนะครับ พวกโคโลคาเซีย นะครับผมก็มี แบบนี้นะครับ มีนับดาวอันนี้เป็นนับดาวนะครับ ผมก็เริ่มทำไม้ประดับ แล้วก็มีกล้วย อันนี้เป็นกล้วยมงเย่นะครับ กิน กินได้ทั้งเปลือกนะครับ อันนี้ผมสั่งมานะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไง แล้วก็ เป็นผักนะครับ ต่างๆนะครับ ปูเล่ม่วงนะครับผม ปูเล่สีม่วง ปูเล่ธรรมดานะครับ แบบนี้ปูเล่ธรรมดานะครับ แล้วก็ผักเคลนะครับ มีผักเคลด้วย อันนี้ผมเลี้ยงแบบเปิดเลยนะครับ พื้นที่เปิดเลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรป้องกันแมลงเลยนะครับ มีแมลงกินบ้างนะครับ แต่ก็ นิดหน่อยนะครับผม ก็เดี๋ยวพาไปดูอย่างอื่นนะครับ เข้าไปในสวนพร้อมกันเลย ก็สภาพสวนตอนนี้นะครับ ถึงแม้จะดูรกนะครับ แต่ความจริงแล้วดีกว่าเมื่อ สองเดือนที่แล้วมากๆเลย เพราะว่าสองเดือนที่แล้วเนี่ยรกแบบ กองพะเนินเทินทึกเลยครับ อันนี้ผมถอนหญ้าไปแล้ว แล้วก็เริ่มขึ้นมาใหม่ หญ้าพวกนี้จัดการไม่ยากครับ ถอนง่ายๆนะครับ ก็ที่ถอนไปก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็มาทำกองปุ๋ยหมัก อย่างเช่นกองนี้นะครับผม นี่นะครับ อ่า ให้ดูชะอมที่ว่าเป็นไร้หนามนะครับนิดนึง อันนี้เป็นต้นที่ผมปลูกมานานนะครับ ข้างล่างตอใหญ่มากนะครับ ตอเท่าขาแล้วนะครับ เท่าแขนแล้วนะครับ ไม่ใช่ขา เห็นไหมครับ อันนี้จะไม่มีหนามเลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รูดได้แบบ ผมจะรูดให้ดู จนถึงยอดเลยนะครับ ไม่มีหนามเลย ก็กินดีนะครับ แล้วก็ไม่มีหนามทำงานง่ายนะครับ ก็ พามาดูตรงนี้อาจจะรกนิดนึงครับ อันนี้ยังจัดการไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ ก็เป็นพวก ปุ๋ยในถุงนะครับ หมักปุ๋ยในถุงนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายในคลิปต่อไปนะครับ อันนี้เป็นก็ทำกองปุ๋ยหมักนะครับ ถอนหญ้าในสวนนะครับ มาทำกองปุ๋ยหมัก นี่นะครับ ก็มีหลายกองอยู่นะครับ กองปุ๋ยหมัก เดี๋ยวให้ถ่ายดูมุมนี้อีกนิดนึง เนี่ยนะครับก็ตอนนี้ก็เลยดูสะอาดตาขึ้นเยอะนะครับอันนู้นก็ต้นไม้แดงๆเป็นต้นมะขาม โบราณนะครับก็เพิ่งตัดไปนะครับตัดจากที่เป็นรั้วนะครับอันนั้นก็ใช้เวลา หนึ่งสัปดาห์เหมือนกันนะครับสองวันวันสองวันนะครับในการตัด ก็ มีพริกมีอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ขึ้นเองนะครับเดี๋ยวไปดูจุดต่อไปดีเลยดีกว่านะครับมันจะไม่ได้ไม่เสียเวลา เดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับ โอเค จุดนี้ก็ เป็นไก่เหมือนเดิมนะครับไก่ซีไบต์ยังเลี้ยงอยู่นะครับผม ยังเลี้ยงอยู่ แล้วก็อันนี้เป็นไก่ไข่นะครับปล่อยเดินในสวนนะครับ แล้วก็ ผมก็มาเก็บด้านหลังจนเตียนเลยนะครับ ตอนแรก มันจะมีหญ้าขึ้นอยู่เดี๋ยวให้ดูหญ้าที่ยังไม่ได้ถอนนะครับ ก็หญ้าก็จะประมาณต้นตรงนี้ นะครับเนี่ยครับตอนแรกมันจะรกแบบอย่างเงี้ยนะครับแต่พอหญ้าพวกนี้ห่านเขาจะไม่กินเนี่ยนะครับผมตรงนี้เหลือจุดเดียวที่ผมยังไม่ได้จัดการนะครับจุดอื่นก็จัดการหมดเรียบร้อยแล้ว ก็ เลยทำให้เนี่ยนะครับผมถอนแล้วก็ใส่ไปในกอง นี้นะครับทำ permaculture นะครับ เนี่ยนะครับทำเป็น permaculture อ่าห่านเดินอยู่ไกลๆนู่นเลยนะครับเห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวน่าจะอาจ อาจจะได้ชมกันนะครับตอนนี้ห่านผลัดขนแล้วนะครับคลิปห่านก็เดี๋ยวว่าจะทำให้เพื่อนๆชมนะครับแต่ต้องรออีกนิดนึงนะครับผม เวลาไม่ค่อยมีนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูอันนี้ผมจะที่ผมเก็บเตียนผมตั้งใจจะใช้หญ้าเม็ดแตงตัวนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมเป็นหญ้าที่มันไม่ยาวนะครับ เนี่ยมาปลูกเพิ่มอันนี้ผม เอามาปลูก เนี่ยแน่นมากเลยนะครับ แน่นมากเลยแล้วก็สวยนุ่มและช่วงถ้าโดนแดดนะครับหมายถึงว่าเนี่ยเดี๋ยวบ่ายๆเนี่ยเขาก็จะ ช่วงนี้ยังเช้าอยู่เขาก็ จะไม่เห็นดอกแต่พอบ่ายเนี่ยเขาจะมีดอกเหลืองๆเล็กๆนะครับสวยมากเลยผมตั้งใจจะปลูกทั้งสวนเลยนะครับอันนี้ เป็นหญ้าที่ ขึ้นแน่นดีนะครับแล้วก็ทนต่อการเหยียบย่ำพอสมควรเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปต่อนะครับผม ก็ให้ดูภาพรวมสวนนะครับ เมื่อวานก็ยังทำนะครับผมก็ ที่เคยเป็นคลองไส้ไก่นะครับก็ทำเป็น permaculture นะครับหลุมนะครับ แล้วก็ เมื่อวานก็ยังขุดดินอยู่บ้างนะครับก็มีขุดดินนะครับเชื่อมคือน้ำให้เข้าจากคลองนู้นนะครับ แล้วก็ ขุดลัดมาฝั่งนี้นะครับแล้วก็น้ำก็จะไหลมานี่นะครับแล้วก็ น้ำไหลมานี่นะครับ เอ่อเป็น คล้ายๆคลองไส้ไก่แหละครับบางคนอาจจะเรียกคลองไส้ไก่ก็ได้นะครับแต่ผมเจตนาผมไม่ได้ค้างน้ำไว้ตลอดนะครับก็คือแค่ปล่อยน้ำจากเครื่องปั๊มน้ำแล้วก็ปล่อยให้ไหลไปในร่องต่างๆนะครับ จะได้ อ่า ชุ่มชื้นทั้งสวนนะครับ เนี่ยนะที่บอกว่าขุดเมื่อวานนะครับ อ่า อันนี้ก็คือที่ขุดเมื่อวานนี้นะครับ ให้ดูห่านนิดนึง ผัดขนตอนนี้สวยแล้วนะครับ สวยละ นี่นะครับห่าน ห้าตัวนะครับ เดี๋ยวไปกันเร็วๆนี่ก็หกนาทีละ เป็ดบ้านนาก็อยู่ใต้ซุ้มไผ่นี่นะครับ อยู่ใต้ซุ้มไม้ นี่เดี๋ยวห่านเขาก็จะเดินไปอยู่ใต้ซุ้มไผ่นะครับ ตรงนี้ โอเค ไปต่อนะครับ ตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ยังไม่ได้ทำนะครับ แต่ตรงนี้ไม่เยอะนะครับ ทำแป๊บเดียวก็เสร็จ เดี๋ยวพาข้ามไปดูนะครับ อันนี้เป็นท่อน้ำเวลาน้ำฝนตกเยอะๆก็จะไหลจากนี่นะครับ แล้วก็ลงไปในคลองนะครับ ลงไปในคลองทางด้านนู้น โอเค เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวนี้ต้อง มาทำซะหน่อยละ เริ่มรกแล้ว นี่นะครับ ก็มีชะอมไร้หนามนะครับ ปลูกไว้ทางนี้เพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ ก็ยังไม่ค่อยงามดีนะครับ แล้วก็มีผักหวานนะครับ ผักหวานบ้านนะครับ ที่ปลูกไว้นะครับ เห็นไหมครับ บางต้นก็เริ่มงามนะครับ สูงแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ เด็ดยอดก็จะได้ เป็นพันธุ์ที่อร่อยมาก ผมกินโชว์ได้เลย แต่กินเยอะๆไม่ค่อยดีนะครับ หมายถึงว่าถ้ากินดิบนะครับ แนะนำให้ไปผ่าน ไฟก่อนนะครับ จะดีกว่า พันธุ์ที่ผมปลูกเนี่ยอร่อยมากนะครับ เพราะว่าไม่เหมือนพันธุ์ทั่วไป เป็นพันธุ์ที่พัฒนามาแล้วนะครับ เป็นผักหวานบ้านนะครับ กินอร่อยมากเลย กินเหมือนมะขามเทศเลยครับ กินดิบๆนะ เหมือนเหมือนเหมือนมะขามเทศเลย อร่อยมาก ก็ปลูกไว้ ตลอดแนวนี่นะครับ เป็นรั้วแล้วก็กินได้ด้วยนะครับ ต่อไปก็ เป็นชะอมนะครับ ชะอมไร้หนามตรงนี้ อ่า นี่มีดอกบัวในบ่อนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ทำเขื่อนนะครับ ทำเขื่อนตรงนี้ ลงไปทำเขื่อน เพราะว่า ดินมันพังลงไปนะครับ เพราะว่าห่านมาเล่นน้ำกันตรงนี้นะครับ แล้วมันก็ พอเล่นน้ำเหยียบแฉะอะไรดินมันเหลวมันก็ไหลลงไปก็เลยต้องทำเขื่อนแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะขนดินจากตรงด้านนู้นนะครับ มาใส่นะครับ ตรงนี้ เพราะตรงนี้ทางเดินลำบากนะครับ มันเหลือทางเดินนิดเดียวความจริงมันเป็นทางเดินเต็มหมดเลยนะครับ แต่ห่านเขาชอบมาเล่นน้ำตรงนี้ครับ แล้วดินก็เลยไหลลงไปในบ่อ ผมก็เลยต้องทำให้มันดูมาตรฐานขึ้นนะครับ พาไปดู ปลาแรดนะครับ มีการตัดไผ่ด้านหลังนะครับ กอใหญ่นู่นนะครับ ดูดิ ลำบานเลยนะครับ เหนื่อยมาก อันนู้นก็เป็นกระชังปลาชะโอนนะครับ ยังเลี้ยงอยู่ตัวประมาณสักยาวสักยี่สิบเซนได้แล้วนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็น กระชังปลาแรดนะครับ นี่ อ่ะ มีลูกคอกปลาช่อนนะครับ มันอยู่ตรงนี้บานเลยแม่น่าอยู่ตรงนี้แหละครับ พอลูกอยู่นี่แม่ก็น่าจะอยู่นี่แหละอ่ะปลาแรดเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวผมเลี้ยงอาหาร ก็น่าจะ ให้เพื่อนๆเห็นได้ชัดเจนขึ้นนะครับยังไม่ได้เลี้ยงอาหารนะครับเดี๋ยวผมเอาอาหารมาลองเลี้ยงดูดีกว่า โอเคครับมาถ่ายคลิปกันต่อดีกว่านะครับก่อนอื่นก็ดูลูกปลาช่อนครับบานเลยนะครับปลาคอกนะครับเนี่ยนะครับ ว่ายกัน ใครที่เคยอยู่ต่างจังหวัดนะครับแล้วก็เด็กๆนะครับน่าจะเคยเห็นแล้วก็ชอบมากผมชอบมากเลยตอนเด็กๆลูกปลาคอกนะครับเดี๋ยวเลี้ยงปลาแรดกันดีกว่าอันนี้เป็นอาหารกบไฮเกรดนะครับหรืออาหารลูกปลาไฮเกรดนะครับ เก้าศูนย์ศูนย์สองนะครับเดี๋ยว แหวก แล้วก็ใส่ลงไป แบบนี้ อ่า ลองดูสิ เขาค่อนข้างจะตื่นนะครับปลาแรดเนี่ย จะบอกว่าชุดนี้ไม่ได้ชื่อเป็นชุดเดียวกับชุดที่แล้วนะครับเป็นชุดใหม่นะครับ ผมมาทำกระชังใหม่เดี๋ยวจะอธิบายว่าเพราะอะไรนะครับพามาให้ดู คร่าวๆตรงนี้นิดนึง นะครับ โอเคเห็นไหมครับขึ้นมากินอาหารละ แล้วก็จะมีเทคนิคบางอย่างที่จะบอกเพื่อนๆด้วยนะครับเพราะว่าผมทำงานประจำแล้วไปมืดกลับมืดนะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆ ดูเทคนิคของผมในการเลี้ยงปลาแรดแบบมนุษย์เงินเดือนนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับผม คลิปนี้ก็ดูคร่าวๆ โอเคเดี๋ยวไปดูอีกจุดหนึ่งดีกว่า แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นชันโรงนะครับผมก็ยังคงเลี้ยงอยู่นะครับแล้วก็ ย้ายที่นะครับผมมาปักเสาใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับ ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็เป็นโซนมากขึ้นนะครับจากเดิมมันไม่ย้ายไปย้ายมานะครับ แล้วก็เรื่องของเสาไม้นะครับอะไรต่างๆเดี๋ยวผม จะมาอธิบายนะครับว่าทำไมถึงต้องย้ายนะครับแล้วก็ เลี้ยงแบบนี้ดียังไงนะครับเดี๋ยวมาอธิบายในคลิปต่อๆไปนะครับผม ด้านล่างก็เป็นโคโลคาเซียนะครับ มีด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับทำไว้สอง ชุดสองชุด ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็เป็นโซน ไส้เดือนนะครับก็ยังเลี้ยงอยู่ก็เมื่อวานก็ยังทำ bedding อยู่นะครับนี้ทำ bedding เพิ่มเติมนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะ มีการขยับขยายอันนี้มีแดดส่องนิดหน่อยนะครับแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าส่อง แค่ช่วงสั้นๆนะครับผมอยู่ใต้ชายคานะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คง ให้เห็นภาพรวมตอนนี้ของสวนที่ทำอยู่นะครับ ว่าจะทำอะไรบ้างนะครับผม ก็ยังไงก็ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะครับ หรือว่า เอ่อ อยากจะทำเกษตรนะครับ แต่ยังไม่มีเวลาทำนะครับ หรือว่าทำอยู่แล้วก็ตามนะครับ แต่อยากได้แนวทางในอีกรูปแบบหนึ่งหรือว่าในแบบที่ผมทดลองไปเรื่อยๆนะครับผมว่าอันไหนดีอันไหนเหมาะนะครับ ก็สามารถกด subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาด การ อัปเดตในชุดถัดไปนะครับผมในคลิปถัดไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ